สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคอมพิวเตอร์ All in One นะครับ วันนี้เราจะโคลนฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ ไปยังเครื่องอื่นๆ โดยใช้อุปกรณ์ ตัวนี้นะครับ
เจ็บมือไหม
อันนี้คือกล่องใส่ SSD M2 นะครับ นะ เป็นพอร์ต Type C ตัวนี้นะครับ Type C ตัว Type C นะ เราจะใช้ SSD M2 รุ่นนี้ครับ M N M 620 M.2 2280 นะครับNVMe SSD นะของ Lexar ราคาถูกนะครับ ราคาถูก ขนาด 512 นะครับ ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 3,500 เมกะไบต์ ต่อวินาที
เห็นแต่ปาก
ได้เห็นปากคู่ จะต้องเอาได้เลย
เอ้าเห็นตั้งนาน
นี่ครับ รุ่นนี้ตามนี้เลยนะครับ มาต่อกันครับ เริ่มแรกเลย แกะกล่องครับ นี่คืออาวุธ <laughs> นี่ คมนะครับนี่คมนะ เสร็จแล้วนะครับเรา เอา นี่มาแล้ว ในนี้ก็จะมีน็อตตัวหนึ่งอย่าให้หายนะ โอเคครับ เราจะแกะออกมาเลย นี่ เอาตัวนี้ก่อนครับ เราจะโคลน Windows ก่อนนะครับ เอาทั้งชุดนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ครับ เอาละ เอามาใส่ นี่เลยครับ นี่ใส่ที่ร่องนี้เลยนะ นี่ ตัวล็อกมันขาดแล้วครับ ตัวล็อกมันขาด ตัวล็อกขาดเอาพอล็อกอยู่ก็พอ มันไม่มีที่ล็อกเนาะ ที่ล็อกขาดแล้ว โอ้ นะ ที่ล็อกขาดแล้ว ไม่ไปเอา เทป สองหน้ามาหน่อยกาวสองหน้า เอาพออยู่ก่อน ไม่อยู่เลย มัน <laughs> หยุดวิดีโอก่อน แล้วแปะไว้ก่อนครับ แปะไว้ก่อน เอา พักนานนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากโปรแกรมนี้ก่อนครับ ออกทั้งหมดเลย ก่อนที่เราจะโคลนนะครับ โปรแกรมเราติดตั้งไว้แล้วนะครับ ซูมเข้ามานี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โปรแกรม โอเคครับ หยุดได้ก่อน เอาละ ต่อไปนะครับ เราก็จะเสียบ ไม่ต้องเห็นพอร์ตก็ได้มันเป็นพอร์ต SATA มีไฟทำงานแล้วนะครับ ต่อไปครับเข้าโปรแกรมครับ เยียดครับ โอเคครับมาแล้วครับโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราจะโคลนฮาร์ดดิสก์นะครับ โคลนตัวนี้เลยนะครับ disk clone ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ ดิส0ดิส1นะครับขนาด512มันจะเหลือพื้นที่อยู่ที่ 476.94 จิกะไบต์นะครับเอาละเราจะทำการโคลนเลยนะครับ โคลนตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะ clone ฮาร์ดดิสก์ clone OS มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เราต้องเลือก ตัวไหนดีมีให้เลือกสองอัน เดี๋ยวกลับคืนก่อนนะ เราต้องเลือกทั้งหมดเลยนะครับ partition ก่อนนะ ไปที่ disk clone ตัวนี้คืออะไร มันขึ้นไม่เหมือนกันเลยนะครับมันขึ้นไม่เหมือนกัน Clone all data disk clone ตามนี้เลยนะครับ เราจะลองโคลน ตัวที่สองดู เน็กเลยนะครับ พื้นที่ตามนี้ครับ ตามนี้เลยเราจะแบ่ง partition ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ select ครับ select ตรงนี้นะ select ตัวนี้ตามแล้วก็กด next ครับ ตามนี้เลยครับพื้นที่ เท่ากันนะ start ก็อย่างนี้ก็รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่า จะเสร็จนะครับ ตอนนี้โคลนข้อมูลทั้งหมด38จิก38จิกรอจน 100% ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ก็จะไปอยู่ในลูกนี้ ก็จะสามารถเอาไปติดตั้งในเครื่องนี้ได้ เราจะเอาตัวนี้มาใส่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่ทุกๆเครื่องในห้องนี้ เพื่อให้เร็วเหมือนเครื่องนี้ อันนี้เป็น ต้นแบบนะครับต้นแบบ ไอ้รุ่นนี้เราซื้อมา รุ่นนี้เราซื้อมาอยู่ที่10เครื่องเราจะใส่ให้ใหม่หมดเลยนะครับเราต้องทำโคลนในเครื่องนี้ แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องนั้น นะ รอติดตามชมนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับดู เหลือเวลาแค่ ใช้เวลาไป1 นาที นะครับ เวลาครับ ทีนี้ Data Clone เนี่ยอยู่ที่19จิกนะครับ19จิก ข้อมูลทั้งหมดนี้จะไปทั้งหมดเลย ไปหมดเลยมาอยู่ในนี้ มาอยู่ในนี้นะครับตอนนี้เราต่อมาเครื่องนี้ แล้วเราก็จะถอดจากนี้ ไปใส่เครื่องอื่น รอติดตามชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นห้องคอมห้องเรียนของ โรงเรียนบ้านตงต้นนะครับ เราจะทำให้เด็กๆได้ทำงานดีขึ้นเร็วขึ้น เปิดเครื่องไม่ต้องรอนานนะไม่ต้องรอนาน เครื่องนี้เปิดแป๊บเดียว มาแต่เครื่องอื่นๆนี่ กว่าจะเสร็จครับต้องใช้เวลา เกือบ30 นาทีหรือ1 ชั่วโมงก็มีนะครับมันบูตช้ามากนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับซูมเข้ามาใกล้ ไม่ใกล้ ซูมเข้ามา ซูมไปเลย ดูข้อมูลครับ ตอนนี้ได้ 54% แล้ว ใช้เวลาอยู่ที่เกือบ2 นาที เอายาวไปเลยนะครับคลิปนี้จะไม่ตัดนะให้มันยาวๆให้เสร็จไปเลย รอจน 100% มาแล้วครับมาซูมมาใกล้ แป๊บเดียวเลยครับแป๊บเดียว 83% แล้วครับ เข้าไปใกล้ครับเข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้หน้า98เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะครับ 98% แล้วนะครับ สักครู่ครับสักครู่ วันนี้เราได้มือกล้องมาจากป.5 ครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว 100% เรียบร้อยครับ 100% ครับ นี่เรียบร้อยครับ เรา ตัวนี้ก็ ทิปนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับมาดูครับ ใช้เวลา3 นาที ไหน3 นาที ใช้เวลา3 นาทีครับดันครับ ให้ รางวัลกันหน่อยนะ นี่เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ดีไหมตัวนี้ ใส่ที่อยู่ใส่อะไรเข้าไปนะครับ ขอบคุณโปรแกรมนะครับขอบคุณโปรแกรม เอามาดูในนี้ก่อนครับวันนี้ นี่ครับเราได้ Windows 2 ตัวนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยจะเป็นได้ C ได้ D นะครับ ตัวใหม่จะเป็นได้ D นะครับ ข้อมูลแค่นี้ครับ38จิกเร็วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับ